สวัสดีค่ะ จะพาไปดู คิดว่าเป็นผักกูดนะคะ ถึงตอนนี้ไม่มีที่เป็นขดๆเหมือนกิ้งกือแล้ว เป็นใบแก่หมดแล้วค่ะ แต่จำได้ว่ามันจะต้องเป็นผักกูดค่ะ ตรงนี้มันจะมีเฟิร์นสองแบบ แบบขาวๆ ไม่น่าจะกินได้ค่ะ แต่แบบเนี้ยกินได้แน่นอน จะพาดูที่เป็นขดๆ มาเกิดปนกันด้วยนะ เนี่ยค่ะ ให้ดูตรงเนี้ย นี่ มันไม่มีขน แล้วก็ตรงขดๆเนี่ย แต่จะไม่เก็บนะคะ เพราะที่เก็บไปอ่ะ กินยังไม่หมด ใช่แน่ๆ เนี่ยค่ะ อืม อุ้ย นี่ไง หักให้ดูก็ได้ เนี่ยค่ะ อืม อันนี้อีก อืม ล้านเปอร์เซ็นต์กินได้แน่เนี่ย อุ้ย เพิ่งจะเห็นสีม่วงเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเห็นเป็นสีชมพู อุ้ย สวยนะเนี่ย โอ้ สวยสวย ดูเฟิร์นต่อ ปีหน้าจะต้องมาตอนที่เป็นขดขด อันนี้เขาเขา แต่เห็นน้องๆบางคนบอกว่าชอบกินแบบนี้นะคะ เนี่ยแบบเป็นใบนะ อืม เนี่ยไม่มีขน ที่ตายก็มี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเนี่ย อืม เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม เหมือนที่เก็บเลย โห กอเล็กๆก็มี ดูสิ นี่จะเป็นใบเฟิร์น โห ดูสิ ยังอ่อนๆอยู่นะเนี่ยค่ะ นี่โผล่ขึ้นมา นี่ไงคะ นี่ ใบเก่า เขาบอกว่าเฟิร์นขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ สปอร์จากใบ แปลกนะ หมักผักกูดนะคะ มีสปอร์ แล้วก็ ขยายพันธุ์จากเหง้า ดูกอเนี้ย เนี่ย ไม่เก็บแล้ว ที่เก็บไปยังกินไม่หมดเลย อืม เกิดข้างกำแพงด้วยนะคะ โอ้ย ตรงนี้สิ มีแมกโนเลียด้วยนะ แมกโนเลีย อืม งามจังเลย ใบยังอ่อนๆค่ะ แต่ตรงเนี้ยแข็ง แต่แบบเนี้ยค่ะ ยังอ่อนๆ <laughs> ที่กำลังจะงอกขึ้นมาก็มี เนี่ยค่ะ เนี่ย โอ้ งามจัง อุ้ยที่กำลังจะงอกขึ้นมา เยอะเลย ที่อยู่ที่อยู่ข้าง ข้างกอนั้นค่ะ ตามพื้นน่ะ มันจะเป็น เนี่ย เป็นกอเล็กๆ อู้ งามจัง งามจริงๆ ไม่ได้เก็บให้ดูเพราะว่ากินอย่างที่บอกค่ะ มันกินยังไม่หมดเลยอ่ะ วันนั้นนะเก็บเยอะเลย นี่ ถึงจะรู้ครั้งเดียวว่าเป็นผักกูด ตอนนี้แค่เห็นเนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าเป็นผักกูด วันนั้นนะหักอย่างนี้เลย วันนี้ไม่เก็บแล้ว นั่นนะคะ งามจริงๆ เยอะด้วย เยอะด้วย ตรงนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ ยังอ่อนๆอยู่เลย นี่ นี่ด้วย อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้เห็นไหมไม่มีขน ไม่มีขนเลย โอ้ นั่นน่ะ อืม งามมาก เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ นั่นน่ะ ผักกูดทั้งนั้นค่ะ โอ้โห ดูต้นนี้อ่ะ อืม เป็นกำแพงนะ เจอกำแพงผักกูด <laughs> เจอกำแพงผักกูดสามจุดแล้ว สวยจัง สวยมาก ปีหน้าค่อยมาเก็บค่ะ ปีหน้ามาเก็บ งามจัง มาเก็บแบบที่ถูกวิธี เนี่ย ตรงนี้ก็กำลังจะขึ้นมา อุ๊ย ดอกอันนี้สวย ดอกเนี่ยค่ะ สีเหลืองสวยกว่าสีม่วง เนี่ย นี่น่าจะเป็นต้นกุหลาบจีนนะคะ ลืมชื่อแล้ว ลืมชื่อแล้วค่ะ โอ้ย สวย นั่นนะ เยอะมาก แค่นี้ก็ว่าเยอะแล้วนะคะ ดูสิ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ไม่น่าจะใช่เฟิร์นกินได้ เนี่ยค่ะ อืม สวยจังสีม่วง สวยจริงๆนะคะ สวยมาก โอ้โห ดูเฟิร์น นั่นน่ะ โอ้ย แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้ว กินไม่ทันหรอกค่ะ ไม่ใช่น้อยๆอ่ะ ไว้ปีหน้าจะพามาเก็บ อีกแล้ว โอ้ ผักกูดค่ะ ปีหน้าถึงจะมาเก็บ เพราะมาเจอตอนเขาแก่แล้วค่ะ เสียดายข้างตอไม่มีเห็ด อีกแล้วค่ะ อุ้ยผักกูดเยอะจัง อู้เยอะมากเลยอะ ตรงนี้ก็เยอะค่ะ แต่ไม่มีเห็ด มาเจอดอกไม้ที่ว่าไม่มีใบ เนี่ยค่ะ <laughs> โอ้เยอะเหมือนกันนะ นี่ นู่นค่ะ เยอะเลยแหละ นู่น ที่เก็บไปครั้งนั้นว่าจะต้มชาดื่ม ลืม เลยเหี่ยวแห้งไปเลยค่ะ หลายดอกเลย นู่นนะคะ ไม่เคยเจอเยอะอย่างนี้นะ แต่คิดว่าใช่นะคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า มันเหมือนมากนะ ใช่ค่ะ ใช่ เพียงแต่มาเกิดปนอยู่กับดอกไม้อื่น นั่นแหละ กลุ่มนั้นกลุ่มใหญ่เลย สวย ดอกแอปเปิลจิ๋วค่ะ อาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่ร่วง ยังไม่ ยังไม่ร่วงเลย สวยจังเลยค่ะ สวยไม่แพ้ดอกซากุระ ซากุระมีใบแซมก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ปกติจะเห็นแต่ดอกซากุระล้วนๆ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะเนี่ย นี่เป็นสีชมพู ชม สีชมพูจางค่ะ สีไม่เข้ม ว้าสวยดี สวยดีมีใบด้วยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ